โอเคมาต่อนะครับสำหรับโบนัสข้อต่อไปนะครับเราเรียกว่าโบนัสการสุ่มแจก จากการซื้อซ้ำนะครับเนื่องจากมันมีการซื้อซ้ำอยู่แล้วนะฮะ มันก็เลยมีการเอาการซื้อซ้ำตัวนั้นน่ะมาสุ่มแจกด้วยนะครับ สุ่มแจกยังไงนะครับมันคิดแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ อินดีมนะครับเอายอดนะ ยอดซื้อซ้ำ นะครับแบ่งออกมา 3% นะครับ ยอดของการซื้อซ้ำแบ่งออกมา 3% แล้วทำการนะครับ คิดยอดเนี้ย นะฮะเป็น 100% ไอ้ 3% ตัวเนี้ยคิดเป็น 100% นะครับ แล้ว เอาไอ้ 100% ตัวเนี้ยนะครับแบ่งออกมา แบบนี้ สุ่มแบบนี้แบ่งเป็นกอง ก่อน เป็น65นะครับเป็นกอง65เป็นกอง20แล้วก็15มันจะรวมกันได้100พอดีนะครับแล้วคราวนี้ ก็จะทำการ สุ่มคำนวณนะครับคำนวณจ่ายคืนนะครับตามยอดนี้นะครับให้กับคนที่ซื้อนะครับไอ้200 PV เนี่ย หรือประมาณ 1,000 บาทนะครับ ยอดนี้ก็จะเป็นให้กับ เอากอง65นะครับกอง 65% ไปแบ่งกันนะครับสำหรับ 20% ก็สำหรับคนที่ซื้อ ซ้ำ600 PV นะครับมันก็จะประมาณ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ไอกอง 15% ก็จะอยู่ที่ 1,000 PV นะครับ ให้กับคนที่สุ่มคำนวณ จ่ายคืนนะครับให้กับคนที่ซื้อซ้ำ 1,000 PV นะครับ แบบนี้ง่ายๆแบบนี้เป็นการสุ่มนะครับให้กับคนที่ซื้อซ้ำในแต่ละเดือนนะครับในแต่ละเดือนนะครับสำหรับโบนัสข้อนี้ ไม่ยากนะครับใช้ ดวง นะฮะใช้ดวงเป็นหลักนะครับข้อนี้ผมเคยได้เพราะผมเคยซื้อพันนะครับข้อนี้ผมเคยซื้อพันตอนที่ผมทำใหม่ๆ2เดือนผมได้ คุณสมบัติ star ผมทำคุณสมบัติ star ผ่านพอทำคุณสมบัติ star ผ่านนะครับก็ จำเป็นต้องซื้อซ้ำในเดือนนั้นๆเลยคือเดือนที่2นะครับหลังจากสมัครนะครับแล้วผมได้ตัวนี้เลยนะครับผมมาได้กองนี้เลย นะครับตอนผมเริ่มทำเดือนพฤศจิกานะครับปี62นะครับพฤศจิกานะครับแล้วก็ธันวานะครับ ตอนธันวาผมซื้อซ้ำนะครับผมทำไปปลายพฤศจิกานะครับประมาณวันที่26นะครับพฤศจิกาแล้วก็มาซื้อซ้ำตอนเดือนธันวาก็ได้โบนัสตัวนี้มาเขาสุ่มแจกได้มานะครับ จบนะครับง่ายๆข้อนี้โบนัสสุ่มแจกของการซื้อซ้ำนะครับมันจะสืบเนื่องมาจากโบนัสที่เราได้จากการซื้อซ้ำ20 ชั้นจบไปนะฮะสำหรับ ข้อนี้